แม่น อ้าวบาดนี่ ขึ้นบ่ขึ้น เบิ่งครับตำ สองขั้นลาก ขั้นต่ำมันประมาณ3 ตันกว่ากับ4 ตัน ไป พอก่อนพอก่อน ขึ้นอยู่ขึ้นอยู่ เป็นจะขึ้นเป็นจะขึ้นอยู่ มันกำลังขึ้น เอาไม่มีลงอีกได้อยู่บ่ที่ส่วนๆกว่านี้จังหน่อย เออแมน นี่ละเออนี่ละ คืออยู่ เป็นจะขึ้นอยู่ได้
บอกว่าอีดากู แบบว่า
ลอกมาอีกก้อนก็ได้ขั้นบ่ได้จังลากคู่นะ
แบบลากคู่แล้วก็ตำหลังคันหนึ่ง
แมน เดี๋ยวจังลากคู่มันก่อน เพราะว่าเอาขั้นนั้นส่วนไปใต้อยู่
คือว่าแบบนั้นเปอร์เซ็นต์สิหลายกว่า แบบลากคู่ ลองมาก่อนว่า
เออลองมาอีกก่อน ไป พอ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 ได้ปะ โอเคโอเคได้อยู่
ไปมันยังไงมึง เดี๋ยว เอาโซ่ดึงหลังกลับมาก่อนเพียง
พอก่อนเดี๋ยวมันถอยมามันถอย เออ
ตามซอยมา
ดินมันป่าน
รถเอาเลยรถล่างกันนี่
ตันยีลือ
จะมาถอยขึ้นมันจะส่งที่ไปอยู่วะ
ถอยได้อยู่กันเป็นเอาทั้งหลังหมอเหล็กตำนี่มันก็ฉีดร้อยขึ้นแล้วก็โยกอีกเท่านึงน่าจะได้อยู่ เพราะมันแกนเหรอเด้
รอดแต่ว่าตะลงตัว
บอล้อข้างนี่มันแกนอยู่ นี่มันแกนได้ร้อยเทิงฝ่าพุ่น นี่ แกนถอยมาอีกได้เอาขั้นนั้นตำไปมีดขั้นถอยออกมาแล้วขั้นนี่ตำทรงอีก ได้อยู่ได้อยู่ แต่ว่ากับถอยมันลงข้างนั้นน้ำหนักมันเทไปข้างนั้นอยู่ มันบ่มีแห้งยึกมันต้านไว้แล้วนะ ถอดสลักใส่ท่าไม่ตายลากคู่ โอเค เวลาก็ เที่ยงพอดี 5:54เกือบเที่ยง มันประมาณ3 ตันเกือบ4 ตันครับ3 ตันนิดๆ3 ตันกว่า
อุ้ยใบมีดโดดโดดโดดเลย
ทำการของโซ่ ดึงสองขั้น คล้องใส่ข้อดึงสองขั้น ดึงคู่ แน่หน่วยสนับสนุนอย่างเป็นทางการ หน่วยสุก ติดถือว่าเลิกอยู่นะครับขอบสูงสูง ตั้งขี้ดิน ไป อ้าวใกล้ มันต้าน
มันต่างนี่
ดินเหลือง มันง่ายดินเหลืองขึ้นมา
ยอมสบายยังไงอุ้มาหลายเกิด
ประมาณศอกหนึ่ง แต่ว่ามันไปกวาดดินมาเบิดมันเป็นหนาต้านดินมา ทางนี้สูงอยู่ ขอบคางหล่อขึ้นสูง มันต้านดิน มันกวาดดินเบิดตามจริงมันก็เริ่มย่อขึ้นแล้วแต่ว่ามันยังกวาดดินไปไง ต้านดินไปเบิดเลย
คือเก่าละ
คือเก่า